ก็สวัสดี ชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับ วันนี้อยู่กับผม Hall X Zeed นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Battlefield สาม ในโหมด Multiplayer นะครับ เราไปชมกันเลย เอา อืม มันมีตัวหนึ่งมีตัวหนึง เอ้ย เอาแล้วมาถึงก็โดนเลย อืม อยู่ไหน อยู่ไหน มีขึ้นบ้านก่อน มีขึ้นบ้าน ปาระเบิดไปแล้ว ตาย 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 อะไร ไม่ตาย บ้าไปแล้ว บ้าไปแล้วครับ เออ ดี ลงฝั่งนี้แน่ เอ้ย เอ้า เปลี่ยนปืน เปลี่ยนปืน ปืนนี้มันไม่ใช่ เอาแหลกแหลก อืมอืมอืมเอาดิ เฮ้ยระเบิด ยิงเออเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมใช้ได้ใช้ได้ เอาดิเอาดิเออ วิ่งมาอย่างงี้เฮ้ยเฮ้ยตัวนึง อืม triple kill แล้ว triple kill แหมรอจัด วิ่งไปแล้วเอ้าข้ามไปดิอ่า ตกใจตกใจ ข้างบนอาจจะมีข้ามมันเยอะหน่อย มีเปล่า ไม่มี นู่นนู่นนู่น นู่นนู่นนู่นเออ เรียบร้อย ลงดีกว่า เอา ไม่น่าหมัวยิงไอ้นี่เลยเครื่อง บ้าอะไรก็ไม่รู้ ไม่น่าเลยจริง เข้าบ้านเหมือนเดิมเข้าบ้านเหมือนเดิม ยิงดิยิงมันยิงมัน โอ้ รอดว่ะ เฮ้ยนู่น เปลี่ยนปืนได้เวลาเปลี่ยนปืนอีกแล้ว โอ้ แหลก ทั้ง เออ ไม่ได้ยิงแล้วใช่ไหม เยี่ยมครับ ขอสักผมมาสักตัวสิ ไงมาแล้ว มาแล้ว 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 เฮ้ย กระสุนหมด เอ้า ได้ได้ไงวะ งง งงแป๊บ ข้างบน ข้างบน ปืนนี้แม่ง ดีจัง เฮ้ย ไม่เห็นเราแล้ว ไม่เห็นตัวเรา เฮ้ย ในข้างล่าง ข้างล่าง ว้า อื้อหือ มาถึงตายเลย เอฟ สองพัน อย่างนี้ต้องเอาคืนครับ เอ้า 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 งง เอา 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 เอากันเข้าไป หืม ระเบิด เห็นไหม เอา เอา เออ What ทำไมแหลก ใครวะ เอ้า ทำไมถึงแหลก ฮะ ฮะ ไอ้ตรงนี้ โอ้ย แม่งกระโดดมา คิดว่าเท่เหรอ เฮ้ยเอ้ย แอบครับ แอบ แอบ เอาไง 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 ว้ายว้าย หนีใหญ่เลย
Get your med kit!
อ้าว
Yeah, I've got an enemy soldier.
อยู่ไหน ไปแล้วไปแล้ว รอนะรอนะ รอนะ รอนะ
Get your meds from here!
เออ เอาดิเอาดิเออ
Pick up your meds!
แหลกแหลกเหลือเกิน อะไรเนี่ยได้ ช่วยเหลือ
Enemy soldier spotted. Over.
เฮ้ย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  ได้เลย ครับได้ด้วย
Get your meds! Meds over here!
อืมเต็มรอบตัว ตาย เอ้า ช่วยเพื่อนไม่ทัน ไปแล้วไปแล้วไปแล้วอืม ยี่สิบสามนัดนี้ขอสักตัวเถอะ เอ้าอื้อหือ เอ้าไม่ตาย อ่ะได้แล้ว ลบลบลบ เอาดิเอาดิ โอ้โห ใครจะไปสู้ได้วะ ระเบิดเลยระเบิด เฮ้ยซ้ายซ้ายซ้าย เอ้า มันจะมากเกินไปแล้วนะ ไปครับไปครับเอ้า อด อดหมด เอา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  โอ้ยโอ้ย ตายเหอะตายเหอะครับตายเหอะโอ้โหแม่งแหลก แหลกแบบ ไม่รู้จะเอาอะไร ปาระเบิดไป ตายสักตัวแน่นอน อย่างนี้มีตายเอาเอา เอาเอา เราจะทำเนียนอยู่ในนี้ แหมเพื่อนตาย เราไม่ช่วยครับเราไม่ช่วย อืม ไหนวะไหนไหน เอาเอา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้พวกบ้าทั้งหลาย ตาย เอ้าอีกตัวนึงอะ เอ้า สวยจริงๆ กระสุนหมด เฮ้ย reload เร็วเร็ว reload เร็ว ชิบหายแล้ว ว้าย ว้ายเธอ เอากูโหกูโง่เลย วิ่งไปเด้วิ่งไป เอาระเบิดทางโน้นไป โดนลอยข้างๆ ใครลอยวะ ทำไมโหดจัง ฮะ ตายตายแน่นอนตัวนี้ไม่ตายไม่ตายก็บ้าแล้ว เอา ระเบิดระเบิด บุ้มไม่โดนใครเลยครับ อ๋อ เปลี่ยนเปลี่ยนสายดีกว่า อยู่แม่งแต่เนี้ย ลูกซองยัดหน้ายัดหน้า เออ ยัดเข้าไปเลยเออ เอ้ยเอ้ยหลังหลังหลัง ขออภัยครับ เฮ้ยอย่ารับอย่า เพื่อนเราตายเพียบเลย แหลกก็ อืม อืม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 เอาดิ ลูกซองในตำนาน พังงาแล้วว่า อยู่ไหนอยู่ไหนออกมาออกมา ออกมาพี่ข้าแล้วเข้า อยู่ไหนกันหมดวะ เออ อ้าว หลบดิครับหลบดิครับ โอ้ย เอ้ยเอ้า โอ้โหอะไรเนี่ยแหลก อะไรวะ เฮ้ย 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 อืม อืม อ่า ได้หนึ่งตัว ข้างหลัง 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 โอ้โห แม่ง เทพจริงๆ แม่งวาร์ปได้ อยู่ไหน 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 อื้อหือ หัวเน้นๆ อื้อหือ ลูกซองแม่งโหดจริงๆครับ เฮ้ย ข้างหน้า ข้างหน้าหนึ่งตัว ขึ้นมาทางซ้ายแน่นอน ใครบอกอะ อ้าว ระเบิดไป อยู่ไหนกันจ๊ะ ตายดิเออ เน้นอย่างนี้ เน้นอย่างนี้ ไอ้นี่ เรียบร้อยครับ อือหือ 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 เรียบร้อย อือหือ เอ้า หลบ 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 หนีก่อน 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 เอ้า โอ้โห นี่คันแหลกนะเนี่ย เรียบร้อยครับ ข้างบน ข้างบนอีก เรียบร้อยไปอีกหนึ่ง ลูกซอง ลูกซองจอมพลัง ไม่มีอะไรดีเลย สายนี้แม่งโหดจริงๆ เอ้า ไม่ตายด้วย เป็นไงล่ะ โหดปะล่ะ แม่งยิงอัดหน้าแล้วมันไม่ตายเลย โถ โถ ไม่น่าเลย บุกเข้าไปเลยบุกเข้าไปเลย เอาสั่งงาน ยิงดิ เอ้า มายิงไม่โดนเอ้าอ้าวตาย ขอบคุณมาก เฮ้ยไม่น่าลุกขึ้นมาเลย รีโหลดไว้ก่อน โอ้ย เรื่องมันเศร้า ขอสักตัว ขอสักตัว เอ้าอะไรเนี่ยเน็ตเป็นไรวะ จะยิงอะเมื่อกี้จะได้ยิงอยู่แหละ โอ้โหอืม เอ้าอะไร เล่นอะไรเนี่ย ลุกขึ้นมาใหม่วะ จะไปแก้แค้นพวกมันให้หมดเลย พวกมันอยู่ไหน อือหือไม่ใช้แล้วปืนนี้เลิก อ้าวเออเรายังมีปืนนี้อยู่ เราลืมไปเลย ลืมไปเลยว่าเคยมีครับ อ้าวเป็นไงล่ะพลังแห่งปืนใหม่
Come and get your meds.
เวลขึ้นเลย ฆ่าเพื่อนกูอยู่ไหน ตายซะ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 เออ อะไรวะเนี่ยมัวหมด เอา เราจริงแล้วนะ อืม
Medkit here.
มันจะมากเกินไปเอ้า เอื้อตายซะ ปาระเบิดไปแล้ว ขอตัวสุดท้ายตัวตัวนี้ตัวสุดท้ายตัวสุดท้าย แม่งโดนลาด เอื้อแลกกัน เฮ้ยอีกตัวนึงอีกตัวนึงขอ อยากเป็นคน นั้น นี่ เป็นไงล่ะเป็นไงพวกเราสู้ไม่ถอยนะครับ พวกเราสู้ไม่ถอยนะครับ อ่า แพ้นะครับ งั้นผมขอจบคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้ครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ